สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้พามาเพาะเม็ดมะละกอ ครับมะละกอก็กำลังสุกแล้วนะครับก็ สุกแบบกึ่งห่ามหน่อยหรือเหิมหน่อยนะครับซึ่ง ยังมีสีเขียวติดอยู่บ้าง นะครับก็ไม่ถึงกับเละนะครับไม่ถึงกับเละ ไม่ถึงกับสุกจนเละนะครับ ถ้าเราเก็บจนสุกจนเละจนเกินไปเนี่ย นะครับ มันจะมีโอกาสการกลายพันธุ์สูงกว่าแบบหามนะครับ นะครับก็จะมีสีเขียวติดอยู่บ้างนะครับก็คือ ให้เรานำมาทำพันธุ์ได้เลย ก็คือเป็นลูกแรกของต้นนะครับ จะมีโอกาส ได้ เม็ดที่เป็นต้นใกล้เคียงกับต้นแม่เนี่ยสูงนะครับ นี่ครับก็สุกแบบยังมีสีเขียวติดอยู่บ้างนะครับก็คือไม่ถึงกับเละนะครับเนาะ อ่าไม่ถึงกับเละนะครับ ถ้ามันสุกจนเละเนี่ยเละเทะเลยเนี่ย นะครับมันจะ กลายพันธุ์ได้ง่ายนะครับมีโอกาสการกลายพันธุ์นะครับ เราก็นำมาผ่านะครับผ่าเอาเม็ดออกนะครับ นี่ครับ พันธุ์นี้ก็เนื้อหนามากครับเนื้อหนาเนื้อแน่นดีนะครับก็ เวลาเอาไปทำส้มตำเวลาสับนี่ก็ไม่ทะลุนะครับไม่ทะลุง่ายครับ นะครับ เนื้อหนาดีนะครับ ครับแล้วก็ขูดเอาเม็ดเม็ดออกนะครับเม็ดมะละกอนะครับ จากนั้นที่เหลือเราก็กินนะครับ นะครับเราก็นำเม็ดนะครับมาล้างนะครับมาล้างให้สะอาดนะครับก็คือมาล้างเยื่อหุ้มออกนะครับ หรือวุ้นหรือสารกันงอกนะครับที่ติดอยู่เมล็ดนะครับ สารกันงอกตัวนี้จะช่วยไม่ให้เมล็ดมันงอกไว เมื่ออยู่ในต้นหรือเมื่ออยู่ใน ผลของมันนะครับ แล้วก็นำมาล้างครับนี่ครับล้าง พวก ที่เป็น ตัววุ้นนะครับเนี่ยตัว เยื่อหุ้มนะครับนี่ครับ แล้วก็ บีบเอานะครับบีบเอานะครับบีบให้มันแตกเลยนะครับ บีบให้มันแตกเลยนะครับบีบเอานะครับ นี่ครับ บีบบีบเลยนะครับ นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมจะไม่ตากแดดนะครับ ถ้าใครไม่อยากบีบก็เอาไปตากแดดให้เยื่อมันแห้งนะครับ เหมือนสมัยก่อนนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเร็วกว่านะครับ นะครับ หลังจากที่เราได้บีบเม็ดเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำมาผึ่งลมนะครับ นำมาผึ่งลมให้แห้งนะครับ อันนี้ไม่ต้องตากแดดนะครับ เพราะว่าแดดเนี่ย จะทำให้มันแห้ง นะครับ หรือเซลล์มันแห้ง มันจะงอก ไม่ทุกต้นนะครับ เพราะว่าบางเมล็ดมันก็บางนะครับ บางเม็ดมันก็สมบูรณ์นะครับ อันนี้เราก็มาผึ่งลมให้แห้งนะครับ ผึ่งลมให้แห้งนะครับ ผึ่งลมแล้วก็รอง กระดาษนะครับ ทิชชู่นะครับ อันนี้ผมผึ่งไว้ประมาณสองคืนนะครับ สองวันเลยนะครับ ครับ เมล็ดก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ ผึ่งลมไว้นะครับ เก็บไว้ที่ร่มครับ เก็บไว้ที่ร่ม นะครับ แล้วก็วันต่อมาครับ เราก็นำมากดน้ำร้อนใส่ในแก้วนะครับ ประมาณครึ่งแก้วนะครับ อ่า เป็นน้ำร้อนพอกินได้ครับ พอต้มกาแฟนะครับ ต้มกาแฟร้อนๆนะครับนะครับ ไม่ถึงกับร้อนมากๆครับ นะครับ น้ำร้อนนะครับ นะครับ น้ำร้อน จากนั้นเมื่อเราใส่น้ำร้อนเสร็จแล้วครับ เราก็นำน้ำ ประปา น้ำก๊อกนี่แหละครับ อุณหภูมิปกตินะครับ เอาสัดส่วนเท่ากันนะครับ ปริมาณเท่ากันนะครับ แล้วก็นำมาเทใส่กันครับ เราก็จะได้น้ำอุ่นปกตินะครับ จะได้น้ำอุ่นนะครับ ก็คือเราก็เทน้ำอุณหภูมิปกติลงไป ในน้ำร้อนนะครับ แล้วน้ำร้อนก็จะกลายเป็นน้ำอุ่นนะครับ นะครับ จับดูได้ครับนะครับ ไม่ร้อนมากนะครับ เพราะว่าเป็น น้ำจาก กา น้ำร้อนที่เราดื่มกาแฟนะครับ ครับ แล้วก็คนให้อุณหภูมิน้ำมันเข้ากันนะครับ ครับจับดูครับ <coughs> ถ้าเราทำแล้วมันร้อนเกินไปเนี่ยก็เติมน้ำเย็นอีกได้นะครับ <laughs> เอาอุ่นๆนะครับเอาอุ่นๆนะ ไม่ต้องเป็นเดือดแบบมากมายนะครับ แล้วก็นำเมล็ดครับมาแช่น้ำอุ่นนะครับ ครับ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืน หรือสองคืนก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีเวลานะครับ อันนี้ผมทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับ พอนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อวิดีโอไป อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงมาดูกันครับ แล้วก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เม็ดก็เริ่มที่จะจมจมแล้วนะครับ จมแล้วนะครับ นะครับ จมน้ำแล้วนะครับ ก็ อันนี้เราก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้ามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อวิดีโอไปอีกนะครับผม โอเคนะครับผม ตื่นมาเช้านี้ก็มา ตักเอาเม็ดที่ลอยน้ำออกนะครับ เพราะว่า เป็นเม็ดที่ เบาข้างในนี่กลวง ไม่มีเม็ดนะครับ ก็คือ เป็นเม็ดที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ตักออกเลยนะครับ ครับ เม็ดที่จมก็จะเป็นเม็ดที่สมบูรณ์นะครับ นี่ครับ นี่นะฮะ ก็เหมือนกับชาไข่มุกเลยนะครับ จากนั้นเราก็นำมาเทใส่ ผ้านะครับ เทใส่ผ้า นี่ครับ เทลงไปเลยนะครับ นี่เทลงไปเลยนะครับ สูตรนี้ผมจะเอาไปฝังดินนะครับ ไปฝังดิน นะครับ ห่อใส่ผ้านะครับ พับผ้าไปห่อ อ่า แล้วก็ฝังลงดิน แล้วก็รดน้ำนะครับ เกี่ยไม่นิดนึง มันอาจจะติดกันนะครับ จะมาติดกันนะครับ โอเคนะครับผม เราก็รดน้ำก่อนครับ อ่า ทำผ้าให้เปียกๆก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วก็ฉีดน้ำพรมนะครับผม ฉีดน้ำพรมผ้าให้เปียกๆเลยนะครับ จากนั้นเราก็พับผ้านะครับ พับผ้าให้สวยงามนะครับ ครับ พับเข้าไปเลยนะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับผม จากนั้นเราก็นำไป ฝังดินนะครับ ครับแล้วก็นำมาฝังดินนะครับ ในกระถางนะครับ นะครับ แล้วก็ใช้ดินกลบบางๆนะครับ ไม่ต้องหนามากครับ เดี๋ยวมันจะ เปื่อยได้นะครับ นะครับ แล้วก็เอาดินกลบประมาณสองเซนนะครับ ประมาณเซนหนึ่งหรือสองเซนก็ได้นะครับ เอาบางๆนะครับ อาจจะดูสั่นนะครับ เพราะว่า ลืมขากล้องไว้ตรงฝั่งนู้นนะครับ <laughs> ไม่ได้ออกมา นี่ครับเขาไม่ต้องหนามากครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็รดน้ำนะครับรดน้ำ อ่า เราอาจจะใช้ เศษใบไม้หรือขุยมะพร้าวก็ได้ครับ เอาขุยมะพร้าวเนี่ยมาโรย นะครับ มาโรยกันดินแห้งดินแตกนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ เราก็รดน้ำนะครับผม น้ำเนี่ยเราจะลดประมาณอ่าสามวันลดครั้งหนึ่งครับ อ่าสามวันลดครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันเป็นกระถางมีรูนะครับ ถ้าน้ำแห้งไปก็ความชื้นก็ไม่ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ขุยมะพร้าวสับนะครับ มา ปกคลุมเอาไว้เพื่อกันดินแห้งครับ ดินแตกดินระแหง โอเคนะครับผมก็ผ่านไปประมาณสิบวันนะครับ สิบวันแล้วนะครับ มาเปิดดูกันนะครับว่าเม็ดมะละกอของเราเนี่ย งอกหรือยังนะครับ นี่ฮะงอกแล้วครับผมอ่างอกแล้วนะครับนี่ เม็ดมะละกอเราก็งอกแล้วนะครับนี่ครับก็เราก็นำไปเพาะได้เลยนะครับไปปลูกต่อนะครับ กำลังทยอยงอกนะครับ นะครับถ้าเราเอาไว้สักประมาณสิบห้าวัน นะครับสิบห้าวันเนี่ยน่าจะงอกทุกเม็ดนะครับผม เนี่ยก็สิบวันก็เริ่มงอกแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็นำเม็ดมะละกอนะครับ ไปหยอดลงถุงเพาะชำนะครับ นี้เราปิดไว้ก่อนครับ ตัวนี้ครับเราก็ นำมาหยอดลงถุงก็ประมาณ หลุมละสามเม็ดนะครับ เพราะว่า มะละกอเนี่ยมันจะมีอยู่สามเพศนะครับคือเพศตัวผู้ ตัวเมียแล้วก็กระเทย หรือต้นสมบูรณ์เพศนะครับแล้วก็ เลือกเอาต้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้นตัวผู้เนี่ย มันจะออกดอกเร็ว เราจะรู้ได้ทันเลยครับว่ามันเป็นตัวผู้นะครับ เราค่อยถอนออกนะครับเพราะว่า เราต้องการแค่ต้นสมบูรณ์เพศ ครับ ครับ หยอดสามเม็ดก็กันกันตายบ้างนะครับเนาะกันตายบ้างกันไม่เกิดบ้าง นะครับกันมันอ่า เป็นต้นตัวผู้บ้างนะครับเพราะว่า ต้นตัวผู้เนี่ยมันจะออกดอกได้เร็วกว่า ต้นตัวเมีย หรือกระเทยนะครับตัวผู้เนี่ยขึ้นมาแค่ประมาณถึงเข่าเนี่ยก็ จะเริ่มออกดอกแล้วนะครับต้นตัวผู้นะ ก็เลยลองหยอดนะครับสามเม็ดเลยนะครับ เพื่อคัดเอาต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าใครมีถุงดำเยอะก็ หยอดลงหลุมละเม็ดก็ได้ครับหลุมละเม็ดถ้ามั่นใจนะหลุมละเม็ดก็ได้นะครับ ครับแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเม็ดเกลี่ยดินใส่นะครับกบบางๆแล้วก็รดน้ำนะครับผม เอาไว้ในที่แดดลำไรนะครับหรือว่าที่มีบางสแลนนะครับ ประมาณนี้ครับผม นะครับ ครับแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเม็ดนะครับผมแล้วก็รดน้ำปกติเลยนะครับรดน้ำ นะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็เริ่มจะเป็นต้นแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็มาฝากกันไว้เพียง เท่านี้ครับผมคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผมอย่าลืมกดติดตามในเด้อครับผม สวัสดีครับ